เงินแค่50,000จะไม่มีปัญหาอะไรล่ะ
ขอบคุณนะคะ เสียนี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ขอเงิน5,000เดี๋ยวจะไปจ่ายค่าหน่วยกิต เงินที่พ่อให้หนูเป็นรายอาทิตย์อ่ะมันยังไม่พอค่าอุปกรณ์หนูเลย
ใช้อะไรเยอะแยะ ประหยัดประหยัดหน่อยสิลูก
ทีกับอีพวกเนี้ยพ่อไม่เคยว่าไม่เคยบ่น อ้อนนิดอ้อนหน่อยพ่อก็ให้มันละ ก็เพราะแบบนี้ไงแม่เลยทิ้งเราไปอ่ะ
เดี๋ยวนี้ว่าสอนอะไรไม่ได้แล้วนะ เถียงชอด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  ถ้าจะปากดีอย่างเงี้ยไปอยู่กับแม่กันนู่น ไป
เสียใจเย็นก่อนนะคะ นั่งก่อนนะคะ เสี่ยคะ เสี่ยตบลูกสาวแบบเมื่อกี้อะเขาไม่น้อยใจเหรอคะ
อย่าไปสนใจเลย เถียงชอดชอดชอดแบบนั้นน่ะ จะไปไหนรอด ยังแบมือขอเงินอยู่เลย ซ้ายหน่อยจ้ะ
อันนี้นะคะ
มันจะดีเหรอมึง ถ้าพ่อมึงรู้อ่ะมึงตายแน่
ช่างมันเถอะ ก็กูขอดีๆมันไม่ให้เองแถมมาตบหน้ากูอีก
โอ้ช่างเถอะขึ้นรถ มึง ทำไมมึงโง่อย่างนี้วะ เอาเงินไปให้คนแก่แบบนั้นทำไมอ่ะ
ก็พี่เขาดีกับกูมากกว่าพ่อของกูอีก มึงพี่เขามาละ นี่มึงนั่งรถกลับได้ไหม กูขอวันหนึ่งนะ กูอยากเที่ยวกับพี่เขาสองคนน่ะ นะ นี่ขอบใจนะ กลับไปดีนะมึง นี่ค่ะกุญแจ
ได้ครับเดี๋ยวผมขับให้นะ
ฮัลโหลมึง ทำไมกูขึ้นไส้จะอ้วกมาเป็นเดือนแล้วทำไมมันยังไม่หายวะ
อีกิฟ มึงอย่าบอกนะว่าคืนนั้น มึงกับห้าว ไม่ได้ป้องกันใช่ไหมอะ
เฮ้ย มึง กูลืมคิดไปเลยอะ แล้วถ้าพ่อกูรู้อะเอากูตายแน่ๆ
โอเค มึงใจเย็นๆนะมึงใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวกูจะเข้าไปซื้อที่ตรวจครรภ์ให้มึงนะมึงรอแป๊บหนึ่งโอเคไหม แป๊บหนึ่ง แค่นี้ก่อน กิฟ มึงรีบไปตรวจเลย รีบไปเลย กิฟ มันขึ้นกี่ขีดอะ กิฟ กิฟพ่อมึงมากิฟ กิฟ กิฟพ่อมึงมา
นี่ ทั้งสองคนเป็นไรกัน เป็นไร นี่แกท้องใช่ไหม ออกมาดูสิ ออกมานี่ ออกมานี่ ใครสั่งใครสอนให้แกทำตัวแบบนี้ ฮะ
ก็พ่อไง พ่อทำตัวอย่างให้หนูเห็นไง แล้วแบบนี้พ่อจะมาด่าหนูทำไม ตั้งแต่พ่อกับแม่เลิกกันไปอ่ะหนูไม่เคยได้อยู่ทานข้าวพร้อมกับพ่ออีกเลยอ่ะ จนหนูลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าหนูยังมีพ่ออยู่อ่ะ
แล้วทุกวันนี้ ค่าใช้จ่าย ค่ากิน ไม่ใช่พ่อหรอกเหรอ ที่เป็นคนส่งเสีย ทำไมเธอไม่รู้จักคิด
พ่อนะคะคุณลุง คุณลุงเป็นพ่อที่คอยให้ตังค์กิฟตลอดก็จริงอะ แต่หนูถามหน่อยเถอะว่าคุณลุงเคยสนใจกิฟบ้างไหม คุณลุงคิดดูนะคะ ว่ากิฟต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองตั้งแต่อายุ 11พวกเพื่อนๆคนอื่นเขามีพ่อมีแม่คอยให้คำแนะนำคอยให้ความอบอุ่นตลอดอะ แต่กับชีวิตกิฟอะ ก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด มีพ่อก็เหมือนไม่มีแหละ
ลูก พ่อขอโทษ พ่อผิดเอง ที่ทำให้ลูกต้องเป็นแบบนี้ พ่อสัญญาว่า ต่อไป พ่อจะดูแลลูกให้มากกว่านี้
ค่ะพ่อ